จะเป็นยังไงเมื่อเบนต้องปะทะกับศัตรูคู่อาฆาตถึงสองตัวในคราวเดียวลำพังแค่ Khyber กับสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนี่ยังต้องมาเจอกับอัลบีโดที่อยู่ในร่าง Ultimate อัลบีโดอีกแถมตอนนี้พวกมันยังรู้จุดอ่อนของเบนทุกอย่างแล้วด้วยงานนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับเรื่องราวในตอนนี้จะจบลงยังไงและจะเดือดแค่ไหนไปลุยพร้อมกันได้ในสรุป Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่สี่ อี พี ที่เก้าครับ
When lives are on the line, It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่เบนกับรูคกำลังไล่ล่าใครบางคนอยู่ในเมืองใต้ดินอย่างดุเดือด ก่อนจะเห็นว่าคนคนนั้นที่กำลังโดนตามล่าอยู่ ก็คือขั้วตรงข้ามของเบนอย่างอัลบีโดนั่นเอง ในจังหวะหนึ่งอัลบีโดจะสลัดหลุดจากพวกเบนไปได้ทำให้เบนกับรูคต้องเดินตามหาอีกพักใหญ่ตามตอกซอกซอยของเมืองใต้ดิน จนเข้ามาหยุดที่ห้องเก็บของห้องหนึ่ง ซึ่งอัลบีโดจะเปิดเผยตัวออกมาในที่สุดทว่าอัลบีโดได้เปิดม่านพลังปิดกั้นประตูเอาไว้ทำให้รูคไม่สามารถเข้ามาช่วยเบนได้ ซึ่งเบนก็รู้แล้วว่าตอนนี้เขาติดกับดักของอัลบีโดเข้าเต็มๆและบอกให้รูคถอยไปก่อนจะเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้วห้องห้องนี้มันไม่ใช่ห้องเก็บของธรรมดาครับแต่เป็นยานของอัลบีโดเลยต่างหากซึ่งอัลบีโดจะจับตัวเบนขึ้นยานและบินหนีห่างออกไปเรื่อยๆโดยที่รูคไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยดูเหมือนจะซวยซะแล้วสิครับงานนี้แล้วภาพก็ตัดมาที่เบน ตอนนี้เขาฟื้นคืนสติกลับมาแล้ว และไม่รู้ว่าตัวเองถูกจับมาที่ไหน เพราะมันเป็นสถานที่ที่เขาไม่คุ้นเคยเลย ซึ่งถ้าดูจากสภาพแวดล้อมแล้ว ยังไงที่นี่ก็ไม่ใช่โลกของเราชัวร์ๆแต่ยังไม่ทันได้รู้อะไรมาก เบนก็โดนเอเลี่ยนหนอนยักษ์เผ่าพันธุ์สแลมมอยเข้ามาทักทาย จนเขาต้องรีบปีนต้นไม้หนี ซึ่งไอ้หนอนยักษ์มันก็ตามล่าเบนอย่างบ้าคลั่งนะครับราวกับมีใครกำลังบงการอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วภาพก็จะตัดมาที่ฐานของช่างประปา ปู่แม็กซ์ได้ออกคำสั่งให้ทุกคนสแกนหาเบนให้ทั่ว ถ้ามีหน่วยลาดตระเวนพบแม้แต่เศษเสี้ยว ดี เอ็น เอ ของเบนไม่ว่าที่ไหนในจักรวาลให้แจ้งมาที่นี่ด่วนเลย ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นวิธีเดียวของกองกำลังช่างประปาที่พอจะทำได้แหละนะครับ เพราะปู่แม็กซ์ติดต่อไปหาแอสมัสแต่ยังไม่มีการตอบกลับอะไรเลย ถ้าไม่มีวิทยาการของแอสมัสช่างประปาอย่างพวกเราก็ทำได้แค่นี้แหละ ซึ่งฉากนี้รู้จะขอโทษปู่แม็กซ์ที่เขาไม่สามารถช่วยเบนเอาไว้ได้ แต่ก็ยังดีที่ปู่แม็กซ์ไม่ได้ว่าอะไร และบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกยังไงก็ตามเจออยู่แล้ว เรียกว่าคุยกับปู่แม็กซ์ทีไรเนี่ยก็อุ่นใจทุกครั้งเลย และขณะนั้นเองโชว์ก็เหมือนจะเข้าข้าง เพราะว่าพวกเขาได้พบกับเบาะแสหนึ่งที่แจ้งขึ้นมาพอดีว่าได้เจอ ดี เอ็น เอ ของเบนอยู่บนดาวดวงหนึ่งซึ่งห่างจากโลกออกไป สี่สิบเอ็ด ปีแสงเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ แต่รู้ก็มั่นใจว่าในความแรงของโปรโตทักมันเอาอยู่อยู่แล้วเพราะเพิ่งอัปเกรดมาจากตอนที่แล้วพอดี ปู่แม็กซ์กับรู้ก็เลยไม่รอช้ารีบขึ้นยานและบึ่งไปจุดที่พบเบาะแสทันที และภาพก็จะตัดมาที่ด้านของเบนบ้าง ขณะที่กำลังเข้าตาจนเนี่ยเบนอยากจะแปลงร่างเป็น way big แล้วจัดการมันให้จบๆไปในคราวเดียวเลย แต่ออริทิกส์ดันเลือกแปลงร่างให้มาเป็นแคนนอนโบแทนซะงั้น แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไล่ตอนมันจนกลัวหัวหดรีบมุดดินหนีไปเลยได้ก็ยังดี แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้กลัวเบนนี่หว่า แต่มันกลับกลัวไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังต่างหาก แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่รู้กับปู่แม็กซ์อีกครั้ง พวกเขามาตามรอยเบาะแสร่องรอย ดี เอ็น เอ ของเบน ซึ่งมันคือเศษเล็บเท้าของเบนจริงๆนั่นแหละ แต่ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่เบนซะทีเดียวเพราะถ้าอัลบีโดอยู่ในรูปลักษณ์ของเบนเนี่ยมันก็อาจจะใช้ส่วนหนึ่งของร่างกายมาทิ้งเบาะแสแล้วหลอกให้พวกเราหลงทางก็ได้นะเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเบนกับอัลบีโดเนี่ยมันเป็น ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันนั่นแหละแล้วตอนนั้นเองพาเทลิเดก็รายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าฐานช่างประปาตรวจพบหลักฐานร่องรอย ดี เอ็น เอ ของเบนอีกแล้วซึ่งมันเป็นดาวดวงหนึ่งที่ห่างจากโลกประมาณ ยี่สิบสอง ปีแสงปู่แม็กซ์กับรูคก็เลยปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีอ่ะเพราะนี่อาจจะเป็นกับดักที่อัลบีโดวางไว้ตามทางก็ได้นะแต่สรุปคือไม่ว่ายังไงเราก็คงต้องตามเบาะแสนั้นไปอยู่ดีแหละเพราะนี่ถ้าจะเป็นหนทางเดียวที่เราพอจะทำได้ในการหาตัวเบนให้เจอนะครับรูคก็เลยบอกว่าถึงแม้จะต้องเจอกับอัลบีโดจริงๆเราก็ต้องสู้สุดชีวิตแล้วแหละจังหวะนี้พร้อมกับหยิบโปรโตทูขึ้นมาเตรียมตัวพร้อมรบเต็มอัตราศึกภาพจะตัดกลับมาที่เบนอีกครั้งตอนนี้เขาโดนสัตว์นักล่ามากมายล้อมตัวเอาไว้ทุกทิศทางเลยก่อนเราจะเห็นตัวการที่แท้จริงของเรื่องนี้ซึ่งมันก็คือเจ้า Khyber ตัวร้ายที่เป็น เอฟ ซี ของเบนมาตั้งแต่ซีซั่นแรกนั่นแหละครับโดยที่ Khyber จะบอกว่าที่นี่คือสถานที่ที่เขาใช้ทดสอบอาวุธใหม่ๆคือพาศัตรูมาทรมานและคราวนี้เบนจะต้องเสร็จเขาแน่ๆเพราะเขามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างพานันเชียนสัตว์สายพันธุ์หายากที่เปี่ยมไปด้วยทักษะเฉพาะตัวและตอนนี้มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของ Khyber ไปแล้วและก็ได้ใส่ในเมทริกซ์แทนเจ้าหมาตัวเก่าแล้วด้วย Khyber บอกว่าจากเนี้ยเขาจะเล่นเกมไล่ล่ากับเบนซึ่งกฎมันก็ง่ายๆครับแค่เบนต้องถูกไล่ล่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะเอาชีวิตไม่รอดนั่นแหละซึ่งคราวนี้มันไม่เหมือนกับคราวก่อนเพราะจะไม่มีใครโผล่มาช่วยเบนได้เลยแม้แต่คนเดียวเอาละเกมการไล่ล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ Khyber ประกาศกล้องออกมาเบนได้แปลงร่างเป็นดิโต้พร้อมแยกร่างออกมาเป็นหลายร่างหวังว่าจะให้สัตว์เลี้ยงของ Khyber ถูกแยกออกจากกันทว่าพอ Khyber เห็นว่าเบนแยกร่างออกมาเป็นสี่ตัวได้ก็เลยกดเนเมทริกซ์ที่คอของพานันเชียนเพื่อให้มันแยกร่างออกมาเป็นสี่ตัวได้เหมือนกันก่อนจะเผยให้เรารู้ว่าไอ้เจ้าพานันเชียนตัวเนี้ยมันดันเป็นเผ่าพันธุ์นักล่าตามธรรมชาติของดิโต้ซึ่งงั้นงานนี้ก็สับตีนแตกสิครับเบนในร่างดิโต้เนี่ยแยกกันไปคนละทิศคนละทางโดยมีพวกพานันเชียนตามมาอย่างไม่ลดละเบนที่แยกกันไปคนละทางกลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างการต้องเจอกับภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจากเขตป่าโซนร้อนกลับกลายเป็นเจอทั้งเขตน้ำแข็งเขตทะเลทรายและเขตที่เป็นถ้ำอีกโดยมีพานันเชียนไล่ตามมาตลอดเรียกว่าพอต้องเจอกับนักล่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเบนในร่างดิโต้คือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากต้องวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วภาพก็จะตัดมาที่ฝั่งของปูแม็กซ์กับรูคบ้างพวกเขาเดินทางมาถึงที่ที่พบเบาะแส ดี เอ็น เอ ของเบนแล้วหรือที่รูคจะเข้ามาตรวจสอบร่องรอยของ ดี เอ็น เอ ของเบนจนพบกับผมสีขาวหนึ่งเส้นซึ่งถ้าเป็นผมสีขาวแบบนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ใช่ผมของเบนอยู่แล้วอะแต่มันเป็นผมของอัลบีโดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนมันกำลังปั่นหัวเราและหลอกให้เราหลงทางอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ช่วงนี้เนี่ยรูคจะมาโมรู้สึกผิดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่ปล่อยให้เบนโดนลักพาตัวไปได้ผมขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถช่วยเบนเอาไว้ได้แต่ปูแม็กซ์ก็พูดเตือนสติรูคไม่มีประโยชน์หรอกที่จะมามัวโทษตัวเองในสิ่งที่ทำหรือไม่ได้ทำตอนนี้สิ่งที่สมองควรคิดก็คือวิธีตามหาเบนเท่านั้นเรียกว่าเป็นคำพูดที่เตือนสติรู้ได้เป็นอย่างดีพร้อมเริ่มทำงานกันต่อพอกลับมาตรวจสอบข้อมูลที่มีทั้งหมดอีกครั้งก็พบว่าปัจจุบันได้พบร่องรอย ดี เอ็น เอ ของเบนอยู่มากกว่า สามพันเจ็ดร้อย กว่าแห่งทั่วทั้งกาแล็กซี่ซึ่งดีไม่ดีทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ของเบนเลยด้วยซ้ำก็ได้ซึ่งในจังหวะหนึ่งรูคจะพูดออกมาว่าหรือไม่มันก็อาจจะเป็นเพียงเศษซากอะไรสักอย่างของเบนจริงๆที่เคยทำหล่นไว้ตอนท่องอวกาศก็ได้นะและพอพูดถึงเรื่องการเดินทางในอวกาศเนี่ยปู่แม็กซ์ก็เลยนึกอะไรขึ้นมาได้แล้วให้ช่างประปาสแกนหาร่องรอยการเดินทางของยานความเร็วเหนือแสงในละแวกนี้ซึ่งถ้าแกะรอยเจอแล้วก็เราก็จะเจอกับยานของใครก็ตามที่มันเอา ดี เอ็น เอ ของเบนไปกระจายไว้ซะทั่วได้เจอนั่นเองส่วนด้านของเบนในตอนนี้ยังโดนตามไล่ล่าไม่เลิกทางดิโต้ที่อยู่ในเขตทะเลทรายในเขตน้ำแข็งหรือในถ้ำแต่สุดท้ายเบนก็จะโดนไล่ตอนจนมุมและโดนพวกพานังเชียนล้อมเอาไว้ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่โดนขย้ำแล้วแหละแต่ที่พวกมันยังไม่โจมตีเข้ามาก็เพราะ Khyber ยังไม่ได้สั่งเท่านั้นเองเบนบอก Khyber ให้มาจบเกมนี้ก็ได้แล้วไม่ว่าสัตว์เลี้ยงของเขาจะแปลงร่างมาเป็นอะไรแค่เบนไม่แปลงร่างเป็นเหยื่อตามธรรมชาติของมันก็พอแล้วล่ะนะทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิครับเพราะ Khyber บอกว่าเขามีข้อมูลเอเลี่ยนในออมนิทริกซ์ทั้งหมดของเบนแล้วและก็สั่งให้พานันเชียนทุกตัวนั้นแปลงร่างเป็นศัตรูตามธรรมชาติของเอเลี่ยนทั้งหมดในออมนิทริกซ์แบบพร้อมกันเลยเบนก็เลยถูกล้อมไปด้วยเหล่านักล่าตามธรรมชาติหรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือพวกนี้มันเป็นนักล่าตามธรรมชาติของออมนิทริกซ์ก็คงไม่ผิดนักรู้ตามร่องรอยของยานความเร็วเหนือแสงมาแต่พอมาถึงปลายทางก็กลับไม่เจออะไรเจอแค่อวกาศอันว่างเปล่าเท่านั้นซึ่งรู้มั่นใจว่าแกะรอยมาตามพิกัดที่ถูกต้องแล้วแน่ๆแต่ทันใดนั้นอัลบิโดก็ติดต่อเข้ามาแล้วบอกว่าเขาเป็นคนล่อให้พวกรูคมาติดกับเองแหละแล้วก็สั่งให้ฝูงยานรบเข้ามาโจมตีพวกเขาทันทีจนเกิดการไล่ล่าครั้งใหญ่ขึ้นทางด้านเบนที่โดนเหล่าสัตว์นักล่าล้อมรอบเอาไว้อยู่เนี่ยก็กะจะแปลงร่างเป็น way big และจัดการกระทืบพวกมันให้จบในครั้งเดียวแต่อนิทริกซ์ก็ดันไม่เชื่อฟังอีกแล้วแปลงร่างมาเป็นแอสโทดักทิลให้แทนแต่ก็ยังดีแหละนะอย่างน้อยก็บินหนีได้แต่ระหว่างที่บินขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเบนกลับไปโขกกับเพดานอะไรสักอย่างจนพังเลยเบนก็เลยรู้ว่าที่นี่มันไม่ใช่ท้องฟ้าจริงๆแต่มันเป็นห้องอะไรสักอย่างที่จำลองสภาพแวดล้อมเอาไว้เท่านั้นเบนได้บินเข้าไปตามรูนั้นจนเจอกับอัลบิโดที่อยู่ในร่างของดรไซโคบอสและเกิดการต่อสู้ขึ้นเล็กน้อยซึ่งพออัลบิโดคืนร่างมาเป็นเผ่ากาแวนแล้วเนี่ยเบนจะถามเขาว่านี่ยังต้องการอะไรอีกแกก็ได้คืนร่างเป็นกาแวนแล้วไงจะไปใช้ชีวิตอะไรของแกก็ไปทำไมไม่ไปทำอะไรที่อยากทำแหละจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเขาอีกแต่อัลบิโดก็ไม่ยอมเพราะมันยังแค้นใจเรื่องที่เคยโดนขังคุกและโดนเหยียดหยามต่างๆเอาไว้จากนั้นเขาก็เปลี่ยนร่างมาเป็นอัลติเมทอัลบิโดพร้อมคุยเบ่งว่าตอนนี้ตัวเขาได้เหนือกว่าทุกคนแล้วเหนือกว่าเบนเหนือกว่าชาวกาแวนทุกคนและเหนือกว่าทุกๆสายพันธุ์ทั่วทั้งจักรวาลอีกด้วยพร้อมเผยว่าตอนนี้ปู่แม็กซ์กับรูคกำลังตามหาตัวเบนอยู่ซึ่งไม่มีทางเจอแน่นอนเพราะอัลบิโดมีอุปกรณ์อำพรางที่สามารถอำพรางไม่ให้สถานที่นี้ถูกตรวจเจอได้นั่นเองทีนี้เบนก็เลยล่อให้อัลบิโดยิงทำลายอุปกรณ์อำพรางจนเสียหายและก็เผยตำแหน่งของสถานที่นี้ออกมาซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยยานของรูคที่กำลังหนีฝูงยานรบมาในแถบบริเวณนี้พอดีจู่ๆก็พบกับยานขนาดใหญ่ที่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาพวกเขาก็เลยตั้งใจจะทะลวงมันเข้าไป ด้านเบนก็กำลังต่อสู้กับอัลบีโดในร่าง Ultimate แบบหืดจับ เพราะไม่ว่าเบนจะแปลงร่างมาเป็นเอเลี่ยนตัวไหนก็เหมือนจะสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทั้งไอกาย อัพชัก กูปเรียกว่าแปลงร่างมารัวๆแต่ก็โดนแก้ทางได้ตลอดสุดท้ายเบนก็จะแปลงร่างมาเป็นช็อคสควอชแต่ก็ถูกแก้ทางด้วย Ultimate Spider Monkey ที่พ่นใยมาจับเอาไว้ได้แต่ด้วยความอีโก้และมั่นใจในตัวเองแบบจัดๆเนี่ยอัลบีโดมันก็เลยหยอกล้อเบนอยู่แบบนั้นแหละไม่ยอมปิดบัญชีสักทีแต่พูดก็พูดนะครับตอนนี้อัลบีโดมันคือของจริงเพราะมันจะแปลงร่างมาเป็น Ultimate Humungasaur แล้วไล่ตอนเบนซะยับเลยซึ่งในจังหวะที่กำลังคับขันเนี่ยปู่แม็กซ์กับรูคจะขับยานพุ่งเข้ามาที่นี่พอดีเป็นการขัดขวางการต่อสู้ชั่วคราวเบนก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนคู่ใจอย่างฟีดแบ็กและเข้าจัดการกับอัลบีโดโดยที่เบนในร่างฟีดแบ็กจะตอบโต้การโจมตีอย่างพลิ้วก่อนเข้าถึงตัวมันและช็อตอัลบีโดจนกลับร่างมาเป็นกาแวนได้สำเร็จแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมากเจ้า Khyber และสัตว์เลี้ยงก็โผล่เข้ามาในการต่อสู้ซึ่งเบนจะบอกให้ Khyber ยอมแพ้ซะตอนนี้ดีกว่าเพราะเพื่อนของแกอย่างอัลบีโดก็แพ้ไปแล้วแต่จู่ๆอัลบีโดก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่าเปิดเลยเปิดให้มันเห็นว่าใครกันแน่ที่แพ้จากนั้น Khyber จะเดินไปเปิดกระสวยอะไรบางอย่างในนั้นเราจะเห็นแอสมัสที่โดนจับตัวเอาไว้อยู่นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนต้น อี พี ปู่แม็กซ์ไม่สามารถติดต่อแอสมัสได้ก็เพราะเขาถูกจับตัวเอาไว้อยู่นั่นเองแหละครับซึ่งเรื่องราวของ อี พี นี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นั่นแหละครับทิ้งให้เราคนดูลุ้นกันเอาเองว่าพวกวายร้ายมันจับตัวแอสมัสมาทำไมมีจุดประสงค์อะไรกันแน่แต่ถ้าดูจากความมั่นใจของอัลบีโดแล้วล่ะก็คงเป็นเรื่องใหญ่โตระดับจักรวาลแน่ๆแหละครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปเนอะกับตอนจบของ Ben เท็น Omniverse ซีซั่นที่สี่นั่นเองล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนก่อนจบของซีซั่นที่สี่ใน Ben เท็น Omniverse เรียกว่าเข้มข้นมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับและมันจะเข้มข้นกว่านี้ในตอนหน้าอีกยังไงก็ฝากติดตามกันให้ดีนะครับว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben เท็น Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะส่วนใครที่หลงมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ